สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ ผมได้นำพระพิมพ์จอบเล็กหลวงพ่อเงินหล่อโบราณมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่เซียนพระนะครับ แต่เป็นผู้ที่ชอบสะสมพระเครื่องครับ หล่อโบราณพุทธศิลป์นะครับ ผมชอบนะครับ เกี่ยวกับพุทธศิลป์ของการหล่อโบราณนะครับ ยุคเก่าๆนะครับ ผมก็สะสมพระหลายหลากครูบาอาจารย์นะครับ แต่พระองค์นี้นะครับ ผมได้เอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ เป็นพระพิมพ์จอบเล็กนะครับ เป็นพระจอบเล็ก พิมพ์หล่อโบราณนะครับ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นพระที่หล่อโบราณของจริงเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพระที่หล่อโบราณนะครับ เป็นเทหล่อนะครับ เป็นพระที่เทหล่อนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาแล้วก็นะครับว่าเขาเทกันกันยังไง แต่ผมคิดว่าน่าจะมีหุ่นเทียนนะครับ น่าจะมีหุ่นเทียนแล้วก็เทเข้าไปแล้วก็มีการนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับ นี่ครับ รอยตัดช่อนะครับ ตัดช่อตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ครับ ตัดช่อนะครับ นะครับ องค์พระจะล่ำนะครับ องค์พระจะล่ำครับ บริเวณร่องตรงนี้จะลึกนะครับ เห็นไหมครับ จะลึกลงไปนะครับ ลงข้างๆหูหลวงพ่อนะครับ พระองค์นี้ได้ผ่านการใช้มานะครับ ผ่านการใช้ศึกมานะครับ หรือว่าจะอาจจะหล่อไม่เต็ม ใบหน้าอาจจะหล่อไม่เต็มก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นพระที่หล่อนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ โห เป็นพุทธศิลป์ที่สวยนะครับ สวยมากครับ สวยมาก ผมยอมรับว่าสวยครับ พระองค์นี้เป็นพระที่สวยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ เผื่อเจอนะครับ ก็เก็บไว้ได้นะครับ พระที่สวย วันนี้ก็ อี พี นี้ก็ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ